สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวกับมิสเตอร์วิลเลียม คุณวิลเลียมสวัสดีค่ะวิลเลียม วิลเลียม วันนี้วิลเลียมแต่งตัวหล่ออ๋อเหรอ <laughs> มาร้านอิเล็กทรอนิกส์เขาเขาขายของสารพัดอย่างแกมาหากับเกี่ยวกับ ว่าของทีวีหรืออะไรนี่แหละค่ะ เป็นร้าน มีขายเครื่องสารพัดสารเพเกี่ยวกับเครื่องมือช่างอะไรประมาณนี้ค่ะ
That'll be for the, the
ประเทศเขาจะให้ดู shop ที่เกี่ยวกับเครื่องมือช่างนะคะ ที่บ้านเราก็จะมีโฮมโปรแต่นี่มันก็จะมีเป็นแยกออกมาเป็น shop ของเขาเป็นเฉพาะนะคะ
Doing up their
โอเคนะคะขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ